อู้ ได้ไม้อีกสองท่อนครับ ได้ไม้อีกสองท่อนแล้ว ถือว่า หักไม้เมื่อกี้ครับสองท่อนครับ นู่นอีกท่อนหนึ่งครับเป็นสาม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ซิ่งครับอู้ ปลาไหมมีแต่ตัวใหญ่ จบไปอีกหนึ่งวันครับเจ้ามาร์คซิกหรือว่าเจ้ายักษ์เขียวครับ วันนี้ลุยงานครับได้แค่นี้เลยครับขนาดมาสายนะเนี่ย มาลงงานเกือบเที่ยงนะครับประมาณสี่ห้าโมงครับประมาณนั้น ถือว่างานนี้ทำยากครับ ไม่ง่ายครับผมดู ดินโคลนดินเลนไปหมดแล้ว เนี่ยตรงนี้อาจารย์ชูทิ่มลงไปมิดมุงกีครับผม ลืมขวดกับข้าวครับนี่ปลาหลด ดูได้ปลาหลดตั้งเยอะ ดูว่า ปลาหลดประมาณครึ่งขวดครับ พักเหนื่อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อครับแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่กี่วันนะครับตรงนี้ ค่อนข้างจะเจองานยากแล้วครับ โกยดินยากนะน้ำซึมมาอีกแล้วดูว่า น้ำซึมมาเยอะมาก ขนาดสูบทิ้งไปหมดแล้วนะครับยังซึมมาอีก วันนี้
ที่เพิ่นจกดินเนี่ยดินที่มันเหลือที่เพิ่นจกขึ้นบ่
บ่บ่ได้เอาทิมหรอครับ
เพราะว่าอัน ว่าเพิ่นจกไปใส่อันไอ้บ่อทั้งขางเพิ่นเสียวเท่าไหร่แม่โคเพิ่นจกไปใส่ให้ทั้งขางเป็นบ่อเพิ่นเป็นสระน้อยๆ
นี่เขาเมื่อกี้เขาขุดเวี่ยงใส่นี่แหละ
เพิ่นเพิ่นได้ขุดเอาดินขึ้นอีกบ่
ขุดขึ้นอยู่ครับ
ถ้าสิให้เพิ่นเอาเอาจกดินไปใส่สระบ่อทั้งนั้นแหม่เพิ่นเสียวเท่าไหร่บ่อน้อยๆทั้งขาง
นู่นต้องถามคนขับแมคโครแล้ว
ไปคนขับเพิ่น
โชว์ พี่โชว์ เขาเขาถามเลย
ญาติคน
เขาถาม
นายพี่แล้วจะเข้าบ่กล้าขามมือนี้ไหม เขาถามเนี่ยบ่กล้าขามไปมันมันเลิกโหด
เขาจะถามอันนี้ ลงมาวะ
ย่านมันมันเลิกเนี่ยมันลงเลิก
มันบ่หักดอกครับ
ไปว่ามาหาอีข่อยเสียว บอกเขาบอกน้ำเพิ่นจะขอสามคำนี่
สองสามคำ สวัสดีค่ะสามคำพอดีจบ เขาจะคุยด้วย
เออ
พี่ไปทำพี่ไปทำอะไรผิดมา
ไหนปลา ปลาอะไร
ปลด
ปลาสดบ่
พี่ไปทำอะไรผิดมาเขามาเรียกตัวด่วนเลย อืม
ผมนี้ก็มาอยู่ที่สามไม่ ติด ช่องถูกสามนะครับช่วงนี้ไม่มีคนติดตามเลย
เฮ้ยนี่ใครเดินติดตามพี่อยู่นี่ เออนั่งรถก็นั่งรถ
ที่เดียวไปกินอันนี้ เอาผมบอที่ที่ข้างทางก็เลยหันแล้วสิคิดเอาเท่าไหร่ไล่
บอ
บอทั้งข้างทางไปเอาเรือคู่ลงไปตัก นี่บอทั้งทางนี้
อ๋อ
ฟัง
คอยดูว่ามันจะได้เท่าไหร่
เนาะได้เท่าไหร่
ดูไปเรื่อยๆถ้ามันเหลือน้อยก็ค่อย เอารถจ้างมาถมอีก
มันบ่มีดินสมเพราะว่าอันเพราะว่าดินมันนี่นะเอาตักลงไปใส่ให้เลยสินะ
เนาะ
ได้ก็จะให้ตัก
อ๋อดินตัวนี้นะ ผมเหยียบมันก็เอาแบบนี้
มักซิก็จอดนี่ครับจานชูก็นอนนี่คือเก่าครับ มักซิกเจ้ายักษ์เขียว ยักษ์เขียวยักษ์เขียว ปลารถ ตัวนี้มีเซฟด้วยนะครับนี่ อาจารย์ชูก็เดินไปตรวจ ฮะ
แต่นู่นมาโคต่างทางเลย ลานจอด มารีบ
กี้ก็อาจารย์บีให้อาจารย์ชูครับ ตอนนี้เขากำลังคุยภาษาตุรกีกันอยู่ครับผม
เลยผ่าน เลยจ้องมา
ภาษาตุรกีท่า
จะเป็นเมียนขี้นั่น
นี่เขาก็เป็นแคเรียมาใหม่ด้วยครับ โล่งมากเลยครับ มักซิ ดูครับ โล่ง โล่งมากเลยนะ ให้ตายสิ
กามาการ เพื่อเป็นได้
ปั๊มแห้งดีครับ ไม่มีเยิ้มเลยพี่ตินซื้อรถได้สวยมากครับ
อ๋อ แน่นอน
ตัวเองที่ได้ลงขนาดนะ
ว่า
ขนาดลูก รถออโต้มา
แก้ว เลิกงานนะครับ จอดอยู่นี่ครับ นอนอยู่นี่ครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ชูจะอยู่นี่กี่วันนะครับทุกคน ไม่รู้ใครจะมานอนเป็นเพื่อนนะ พามาดูภายในอีกรอบครับ นี่ภายใน อือแก้ว ได้กี่ชั่วโมงเลย สองหมื่นห้า อือ สุดจัดประหลัดบอก เออ กระเต่ากระต่ายก็อยู่นี่ครับ กดนี่เอา จานชูก็ คุยกับ นายช่างอยู่ แก้วเลยครับ ภายใน อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ